ครับ ก็จะขอเข้าเป็นพิธีการนิดหนึ่งนะครับ
ที่ต่างครับ ก็ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็ขอต้อนรับพี่น้องนะครับ ไส้ม้าที่ท่านเดินทางมาในบ้านปันสุขนะครับ บ้านปันสุขนี้เป็นบ้านที่พวกเราใฝ่ฝัน ร่วมกันช่วยกัน เพื่อสร้างบ้านให้กับพี่น้องม้งเรานะครับ พวกเรามีหลายๆ แซ่ ก็คิดว่าน่าจะมีบ้านปันสุข แต่ละแซ่ก็จะต้องมีบ้านปันสุขนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเจ้าหน้าที่ส่วนราชการนะครับ ไม่ว่าท่านหัวหน้าส่วนนะครับ กองร้อย ผบ.ร้อยนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าทุกภาคส่วนนะครับ ที่สาธารณสุขนะครับ ที่ต้องขออภัยที่อาจจะกล่าวต้อนรับไม่ได้เอ่ยชื่อของท่าน ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ในฐานะเป็นเจ้าบ้านก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมบ้านปันสุข อันนี้คือส่วนหนึ่งที่พวกเราสร้างสรรค์นะครับ แบ่งปันคนเหล่านั้นได้เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่พักพิงนะครับ บ้านคือปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ ทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องมีที่อยู่อาศัย มีบ้านนะครับ ซึ่งนี่คือบ้านหลังนี้คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องม้งไส้ม้านะครับ ที่ทางตระกูลม้งไส้ม้าได้เอาบ้านหลังนี้มาให้กับพี่น้องไส้ม้าจากหลายๆ ที่ โดยเฉพาะท่านกำนันเนาะนะครับ ท่านกำนันหน้าตาหล่อเลยนะครับ หน้าตาหล่อแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะครับ เมื่อกี้ถามละ 45 ผู้ใหญ่ตั้ง 50 กว่า <laughs> ผู้ใหญ่นี่ถ้าไปถึงข้างล่างนี่ เขาถามว่าผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่ 60 บอก โอ้โห หน้าตายังหนุ่มจังเลยนะ แต่ถ้าบอกว่า 50 นี่บอก โอ้ ผู้ใหญ่ทำไมหน้าตาแก่จัง ฉะนั้นเราเวลาเขาถามผู้ใหญ่มักจะบอกว่า เอ้ย เหลืออีก 2 ปีนะ จะได้เงินเดือนแล้ว จริงๆ ก็ 52 นะ แต่ถ้าพูดตรงๆ นี่เขาจะว่า โอ้ ผู้ใหญ่ทำไมหน้าตาแก่จัง นะ ยินดีต้อนรับ อบต. ด้วยนะ พูดไปพูดมาลืมเจ้าภาพเฉย ครับผม ขอบคุณมาก
ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ ในที่คุณทาวครับ
Yog peb tuaj moj lub tsev rau tus kwv tij Hmoob Zag Muas hov ntawm lub zog Npas Kem no na.
ท่านนายกนะครับ ให้มาเตรียมงานในส่วนของที่จะทำเป็นพิธีเปิดวันนี้นะครับ ตามโครงการนะครับ ก็ ความร่วมมือนะครับ จากพี่น้องประชาชนบ้านปาแกเรานะครับ เป็นในการจัดหาไม้มานะครับ ครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอเดินทางมาถึงแล้ว
ทุ่งช้าง ก็ขอต้อนรับทุกท่าน คือท่านนายอำเภอก็ท่านเดินทางมาถึงแล้ว ต่อจากนี้ไปก็คงจะเป็นพิธีการมอบบ้านให้กับนายป๋อ แซ่ม้า ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 5 ซึ่งในที่เป็นบ้านของผม แต่ต่อจากนี้ไปก็คงจะแจ้งบ้านให้นายป๋อ แซ่ม้าต่อไป ก็
Hmoob Zas Muas ในวันนี้ เนื่องด้วยคณะกรรมการ Hmoob Zas Muas ได้จัดทำโครงการสร้างบ้านปันสุขหลังที่ 2 ให้กับพี่น้อง Hmoob Zas Muas ซึ่งเป็นผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ หรือผู้ยากจนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย หรือมีนะครับ แต่อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมไม่เอื้อต่อการพักอยู่อาศัย โดยขาดแคลนกำลังทรัพย์ในการซ่อมแซมหรือปลูกสร้างใหม่ โดยขอรับบริจาคปัจจัยจากพี่น้อง Hmoob Zas Muas ร่วมกับกองทุนสมาคม Hmoob Zas Muas ดำเนินกิจการโครงการสร้างบ้านปันสุขให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากจน โดยขอความร่วมมือผู้นำในหมู่บ้านร่วมกับพี่น้องในชุมชนนั้นๆ ร่วมมือการก่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาสที่เป็นพี่น้อง Hmoob Zas Muas ด้วยวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ หนึ่ง เพื่อให้พี่น้อง Hmoob Zas Muas ที่เป็นผู้ด้อยโอกาสได้มีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สอง เพื่อให้พี่น้อง Hmoob Zas Muas ได้แสดงออกถึงความรักความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในหมู่พี่น้อง Hmoob Zas Muas ด้วยกัน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ทำพิธีมอบบ้านตามโครงการสร้างบ้านปันสุขของสมาคม Hmoob Zas Muas ต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
คนละมอบเด็ก เปรียบเมื่อครับ เรียนนายจิรวัฒน์ วิทยาเรืองศรี นายก